สวัสดีครับ FC ของดาวเรืองสายทองครับ โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ แอนแอนแอนวันนี้นะครับ อาจารย์สังคมสายทองมาตรวจแปลงปลูทอกนะครับของคุณปุ้ยนะครับ ซึ่งปลูกร่วมกันกับเพื่อน 20,000 ต้นนะครับ ส่วนตัวของคุณปุ้ย 8,000 ของครูรัศมี 8,000 แล้วก็ของคุณแดง 4,000 เป็น 20,000 ต้นนะครับสวัสดีครับ คุณปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้อากาศนอนอากาศหนาว มันเปลี่ยนอยู่บ่ผู้ทอกนี่
เปลี่ยนอากาศหนาวช่วงวังยาหันใบก็สีม่วงเลยค่ะ
เออ เป็นล่าเนาะ
ใบเป็นสีม่วงพอดีอันก็เลยอันไปถามสูตรปุ๋ยน้ำอันโอ้สูตรอันยาแก้น้ำอันเพจเขาบอกก็เลยเอามาแก้
แก้ได้อยู่เนาะ
ก็ได้อยู่ค่ะ
อัน
แต่ว่าเขาบอกว่าหน้าหนาวยังสิให้ฉีดผสมกันกับอันสิ่งค่ะ
เออเอออันมื้อนี้คือจังสีห่อน
ค่ะยามกลางเว้นฮ้อนยามมื้อเช้ายามมื้อคืนหนาวเย็นค่ะยามกลางเว้นฮ้อนแดดค่ะ อากาศมันเป็นจังไดบุนี่ค่ะ มันก็เลยนี่แหละเอ็ดน้ำดาวเรืองนี่มันก็ยากยากแน่
เออ แต่ว่ามีคน
เร็วค่ะ
มีคนถามมาว่า อันผู้ทอกมันเป็นจังไหนคือกระพ่องกระแพงแถวบางหันเขาถาม
โอ้ย
อันรถอาจารย์นี่มันได้ทีละ150,000มันคือไปทีละ15,000ว่าสัตว์สา
มันเอ็ดดอกบ่ได้ค่ะ
เออ แต่ว่าเรื่องตลาดบ่น่าเป็นห่วง
ค่ะ
มีมาสิ
ตลาดหันสบายใจได้ แต่ว่าหากเอ็ดดอกให้เพิ่นบ่ได้แค่นั้นค่ะ
เออรถมาถาครับ
ค่ะ ต้องพยายามเอ็ดดอกให้เพิ่นได้ให้มันดกๆก่อนมันจังไดล่ะ
เออเที่ยวนี้คือสีโดกอยู่ดอกเนาะเอออ่ะ
บ่มั่นใจ
มั่นใจมั่นใจจักมือนี่28มือนะ
ยากค่ะ28มื้อ
เออครับนี่คือโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ แปลงนี้ 28 วันก็โอเคก็สวยงามนะครับ อาจารย์มาตรวจดูทางคุณปุ้ยก็กำลังให้น้ำนะครับต้องยกร่องขึ้น ถมกลบโคนขึ้นให้มันสูงขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ให้น้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งอย่างนี้นะครับ มันต้องการใช้น้ำเยอะมากเลยนะครับคุณปุ้ยก็ได้เฮียนหูมาหลายอย่างแหละเนาะ
ค่ะ
เออวันนี้อันหมู่เพิ่นถามมาว่า เรื่องตลาดตะลี่นี่บ่ตัวกันแน่ตัวเพิ่นว่า ตัวอยู่บ่เรื่องตลาด
บ่ค่ะ แต่ว่าหากเอ็ดดอกให้เพิ่นบ่ได้ <laughs> ส่งให้เพิ่นบ่ได้
เออ เงินก็ตรงอยู่
เพิ่นทานเพิ่นเอารถมาถารับเลยคัดดอกแพ็กดอกยังบ่แล้วรถมาจอดถาแล้ว
<laughs>
ทุกรอบ
เออเอามันก็เป็นปัญหาเนาะว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เที่ยวนี่คือจังอึงตึงขึ้นอยู่ตัวละเนาะทางด้านนี้นะครับ ทางด้านโน้นนะฮะนี่คือโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ 0944689895 ใครที่ต้องการเยี่ยมแปลงภูทอกนะครับ คุณปุ้ยก็ได้ลงคลิปหลายคลิปแล้วนะครับ ให้มาดูได้เลยแล้วก็มาปรึกษาหารือกันได้เลยนะครับ
ค่ะ
อัน คุณปุ้ยครับ ตรงนี้ใส่ปุ๋ยหยังไปแน่ คือจังเห็นมีขี้หยังลงไปนำนี่
อันใส่
ขี้ไก่แกบเด้เนาะ
ใส่ขี้ไก่แกบขี้หมูอะค่ะ
เออ แล้วก็โรยปุ๋ยเคมีลงไปนำเนาะ
ค่ะ แล้วก็โรยปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15
เออ ก็อัดน้ำลงไป
แต่ว่าเมื่อวานนี้ใส่สูตรอัน 25 77 ค่ะ ว่าอีกจักอาทิตย์หนึ่งว่าสิใส่อัน 8 24 เพราะว่าซื้อมาไว้
ครับ
เพื่อนะคะ
เออ ยิ่งดอกขึ้นไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันพวมแตกตุ่ม
ครับ มันเป็นหยังจังโซโลเซเลขึ้นมาแนวนั้น บ่เด็ดทำบ่นั่นนะ
ค่ะ <laughs> เด็ดบ่ทันค่ะ เด็ดบ่ทัน
อ้าว
เด็ดยอดบ่ทันก็มีค่ะ อันที่มันเป็นตุ่มขึ้นมานี่ก็คือเด็ดยอดบ่ทันล่ะค่ะ
เออ เอา โอกาสนี้ปีใหม่ก็ขออวยพรให้คุณปุ้ยเด้อ จงมีแต่ความสุขความเจริญหลายๆ เด้อ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ นี่คือโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดของเรานะครับ ใครที่ต้องการปลูกดาวเรืองเพื่อการค้า 0944689895 อาจารย์สังคมสายทองยินดีต้อนรับนะครับ ครับ ขอบคุณครับ